การเปิดรับบริจาคเงินนะครับไม่ว่าจะใช้จ่ายในวัตถุประสงค์ใดๆก็ตามนะครับผู้ที่เปิดรับบริจาคเนี่ยเมื่อมีคนเขาโอนเงินมาแล้วนะครับก็จะต้องเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่เปิดรับบริจาคนะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะหมกเม็ดเงินเหล่านั้นไปเป็นของตัวเองหรือว่าเอาไปใช้จ่ายในประโยชน์ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีความผิดข้อหาฉ้อโกงประชาชนได้นะครับในเคสของลุงพลเนี่ยเงินไม่ว่าจะเปิดรับบริจาคในการสร้างพญานาคหรือว่าเงินที่รับบริจาคมาเพื่อเอาไปสร้างศาลาวัดในส่วนนี้ครับลุงพลก็จะต้องเอาเงินเหล่านี้นะครับไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์แล้วถามว่าเมื่อการสร้างพญานาคก็หยุดนิ่งนะครับส่วนศาลาวัดเนี่ยสร้างเสร็จแล้วปัจจุบันทำไมเรื่องนี้เงียบไปเลยทำไมเงียบหายไปนะครับก็อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับเงินเหล่านี้ครับตอนนี้อยู่ระหว่างการหารือกับกรมสรรพากรอยู่ว่าเงินในส่วนนี้จะต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ากรมสรรพากรตอบมาว่าเงินเหล่านี้ไม่ต้องเสียภาษีปุ๊บ นะฮะก็จะทำบัญชีนะครับแล้วก็เอามาสามารถที่จะมาชี้แจงหรือว่าใครอยากตรวจสอบก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับผมแต่ว่าถ้าสรรพากรบอกว่าเงินส่วนนี้จะต้องเสียภาษีนะครับในการนี้นะครับก็อาจจะต้องเอาเงินเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับเจียดไปเพื่อเสียภาษีนะครับเพราะฉะนั้นฮะปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างรอสรรพากรตอบกลับมานะครับส่วนใครที่บอกว่าลุงพลเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายประโยชน์ส่วนตัวก็ขอหลักฐานมาดูนะครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะครับมีการที่ลุงพลเนี่ยเอาเงินที่เปิดรับบริจาคเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความจับลุงพลเองนะครับนะฮะแต่ว่าขอให้มีหลักฐานมายืนยันหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าไปกล่าวหาเขาลอยๆนะครับการที่คุณไปกล่าวหาเขาลอยๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นความผิดข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นนะครับถ้าหากว่าโพสต์ Facebook สาธารณะก็หมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณานะครับมีโทษจำคุกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะบอกว่าลุงพลเนี่ยเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายส่วนตัวเอาไปอะไรหากินอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็ขอให้มีหลักฐานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปแจ้งความเองนะครับไม่ต้องห่วงหลังจากนี้ครับถ้าสรรพากร เช็คมาเรียบร้อยหรือว่ามีหนังสือตอบกลับมาแล้วนะครับว่าเงินเหล่านี้จะต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับบัญชีก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับเนี่ย หนาประมาณนี้นะครับอยู่2แฟ้มนะครับ ซึ่งก็มีการจัดทำบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับว่ารายรับรายจ่ายนะครับคนโอนเงินมากันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับก็ได้มีการปริ้นเอกสารมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับยื่นไปให้สรรพากรตรวจสอบอยู่นะครับปัจจุบันก็อยู่ระหว่างการรอตอบกลับนะครับเพราะฉะนั้นลุงพลเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ครับอยู่ครบนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการฉ้อโกงประชาชนนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์นะครับในส่วนการเสียภาษีก็ต้องเอาเงินที่เขารับบริจาคมาเนี่ยไปเสียภาษีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรายจ่ายส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างศาลาวัดหรือว่าสร้างพญานาคก็ตามนะครับผมนะฮะก็ขอรออีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าสรรพากรตรวจสอบมานะครับบัญชีทั้งหมดก็เป็นเล่มๆนะครับใครอยากดูก็ไปขอดูได้ครับไม่ยากครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วครับ